สังกัด ShopGenix สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าการมีสังกัดกับไม่มีสังกัดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง วันนี้สังกัด ShopGenix จะมาเปรียบเทียบสิ่งที่ครีเอเตอร์ของเราได้รับแบบชัดๆกันไปเลย สิ่งที่ครีเอเตอร์ทั่วไปจะได้รับ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายในการทำ Affiliate และสามารถเลือกสินค้าในการทำ Affiliate ตามใจชอบได้เลย ไม่ต้องลงทุน ไม่มีรายจ่าย ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของ และจะได้ค่าคอมตามที่ร้านกำหนดเลยนะคะ มีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วครีเอเตอร์ทั่วไป
กับครีเอเตอร์ในสังกัด ShopGenix ต่างกันยังไงที่ครีเอเตอร์
สิ่ง
ShopGenix จะได้รับก็คล้ายๆกับครีเอเตอร์ทั่วไป แต่จะมีข้อพิเศษกว่า
ครีเอเตอร์ใน
สังกัด ShopGenix เนี่ยก็สามารถเลือกสินค้าในการทำ Affiliate ได้หลากหลายเช่นกันถ้าอยู่ในสังกัด
แต่
ShopGenix เนี่ยเราก็จะชี้เป้าไปที่สินค้าขายดีทุกสัปดาห์
ได้รู้
ก่อนใครว่าสินค้าตัวไหนกำลังจะเป็นกระแสสินค้าตัวไหนกำลังจะขึ้นเทรนด์ทางสังกัดจะแจ้งให้ทราบก่อนใคร
แส และยัง
สามารถทำคลิปปักตะกร้าได้ก่อนใคร แค่ทำคลิปปักตะกร้าไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของสิทธิพิเศษของครีเอเตอร์ในสังกัด
และ
ShopGenix ก็คือได้ค่าคอมเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ทางร้านให้ และต้นสังกัดนะคะ เขาก็ยังมีสอนทุกขั้นตอนในการทำ TikTok หลักสูตรตรงจาก TikTok Thailand ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตะกร้า การปักตะกร้า ระบบต่างๆของ TikTok ที่เราเน้นๆเลยคือทำคลิปยังไงให้ยอดแตกและไลฟ์ครั้งแรกยังไงให้มีรายได้เลยมีโอกาสได้รับงานรีวิวจากต้นสังกัดด้วย
และ และ และยังมี
feel feel อินฟลูเอนเซอร์ไปในตัวเลย สิทธิพิเศษต่อมาทุกเดือนต้นสังกัดเขาจะมีภารกิจให้ทำครีเอเตอร์เนี่ยสามารถเข้าร่วมได้แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลต่างๆได้รับโบนัสค่าคอมเพิ่มเติมและยังได้คูปองส่วนลดพิเศษอีกด้วยสำหรับใครที่ยังมองภาพไม่ออกดูตามตารางในคลิปของเราได้เลยเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยว่าถ้าเข้ามาเป็นครีเอเตอร์ในสังกัด
เช่น เปรียบเทียบ
ShopGenix จะดียังไงเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาทางสังกัด
และเมื่อ
ShopGenix ปั้นนักไลฟ์ทำยอดขายทะลุ สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน ขอบคุณทาง TikTok Thailand และขอบคุณทีมผู้สอนงานในสังกัดขอบคุณครีเอเตอร์ทุกคนเลยที่เมื่อเข้ามาเรียนกับเราแล้ว
และ
ยังขยันตั้งใจทำคลิปขึ้นไลฟ์ทำตามที่สอนทุกอย่าง จนมียอดขายทะลุ สี่สิบ ล้านบาท ยินดีกับครีเอเตอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่กำลังอยากหารายได้เสริมหรืออยากลองทำ TikTok Affiliate แต่ยังไม่มีความรู้ยังไม่มั่นใจ ไม่ต้องเครียดขอแค่คุณมีความตั้งใจและขยันพร้อมที่จะทำ
และครีเอเตอร์
ท่านไหนที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปสนใจเข้าร่วม เอ็ม ซี เอ็น เข้ามาสร้างรายได้ปังๆไปด้วยกันสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือทักเข้ามาที่ไลน์นี้เลยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังกัด
มาร่วม
ShopGenix กับและสามารถติดตามรับชมเทคนิคทริคความรู้ต่างๆกับเราได้ที่
เรา
TikTok ShopGenix เอ็ม ซี เอ็น ได้เลย